ໂອ້ໂຫ ພີ່ນ້ອງ ຫ້າອັນດັບ ຫ້າປະເທດ ຫ້າຊາດ ການເດີນສວນສະໜາມ ໄທຕິດໜຶ່ງໃນນັ້ນພີ່ນ້ອງເນາະ ແລະກໍໄທຕິດທັອບອັນດັບເນາະທຸກຄົນເນາະ ຕົວທັອບໃນນັ້ນເລີຍທຸກຄົນ. ການເດີນສວນສະໜາມເນາະທຸກຄົນ ທີ່ວ່າມີຄວາມແບບແຂງແກ່ງ ແລ້ວກໍແບບສວຍສະຫງ່າງາມ ອາວຸດອຸປະກອນທຸກຄົນ ຊຶ່ງແບບເປັນສິ່ງທີ່ອັນລ້ຳຄ່າແຮງ ເປັນຄັ້ງແລກຂອງສາວລາວທີ່ໄດ້ເຫັນແບບນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວເຮົາຈະໄປເບິ່ງກັນວ່າເມືອງໄທຈະຕິດອັນດັບທີ່ເທົ່າໃດທຸກຄົນ. ເຮົາໄປຮັບໄປຊົມຄລິບວິດີໂອນຳກັນ. ກ່ອນທີ່ໄປຮັບຊົມກໍຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດຈາກເຈົ້າຂອງຊ່ອງ ແລະກໍເຈົ້າຂອງຕົ້ນສະບັບເນາະ ທີ່ເອົາຄລິບຂອງເພິ່ນໄປເຜີຍແຜ່ໄປຫຼີກ ຊັ້ນກໍຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດຫຼາຍໆເນາະ ເພື່ອເກດແກ້ວຈະເອົາຄລິບນີ້ໄປເຜີຍແຜ່ໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ຮັບໄດ້ຊົມໄດ້ເບິ່ງນຳກັນເນາະ.
เปิด 5 อันดับยอดเยี่ยมในการเดินสวนสนามของ 5 ชาติ 5 ประเทศ และ 5 อันดับโลก ไทยติด 1 ใน 5 ด้วยนะครับ อันดับที่ 5 กองทัพเกาหลีเหนือ ถือเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ชาวโลกจับตามอง ทั้งๆ ที่โดนคว่ำบาตรจากนานาชาติด้านอาวุธนิวเคลียร์ เกาหลีเหนือมีประชากร 25 ล้านคน ส่วนเกาหลีใต้ 23 ล้านคนนะครับ เกาหลีเหนือเป็นอีกหนึ่งในประเทศที่ถือว่ายากจนที่สุดในโลก แต่ทำไมด้านกองทัพถึงใหญ่ติดอันดับท็อป 4 ของโลกในด้านกองทัพ เกาหลีเหนือมีกองกำลังทหารทั้งชายและหญิงมากถึง 1,300,000 นาย ยังมีขีปนาวุธอีกนับไม่ถ้วน และเขี้ยวเล็บที่น่ากลัวที่สุดของเกาหลีเหนือมีหัวรบนิวเคลียร์มากถึง 60 หัวรบ นอกจากจะมีกองกำลังทหารมากที่สุดแล้ว สื่อเกาหลีเหนือยังได้โพสต์อวดแสนยานุภาพด้านกองทัพและการเดินสวนสนามที่แข็งแกร่งและทรงพลังที่สุด สมกับติดท็อปเบอร์ 4 ของโลก และล่าสุดเกาหลีเหนือยังส่งทหารไปร่วมรบช่วยรัสเซียแบบลับๆ ถึง 30,000 นาย งานนี้บอกได้เลยว่าสะเทือนไปทั้งโลกกับสงครามนิวเคลียร์ใกล้เข้ามาทุกขณะ ดูพี่คิมจบแล้ว ไปดูพี่ใหญ่กันบ้าง อันดับที่ 4 กองทัพรัสเซียถือเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีประชากรมากถึง 143 ล้านคน และมีกองทัพที่ใหญ่ที่สุดและทรงพลังที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลก และล่าสุดต้นปีที่ผ่านมา รัสเซียจัดทัพสวนสนามอย่างยิ่งใหญ่ครบรอบกองทัพรัสเซีย และยังนำอาวุธยุทโธปกรณ์ออกมาโชว์ทัพอีกเพียบ สมราคากับติดท็อปอันดับเบอร์ 2 ของโลก และล่าสุดครบรอบ 1,000 วัน กับการสู้รบสงครามในยูเครน กองทัพรัสเซียเปิดการโจมตีอาวุธชิ้นใหม่ที่ชาวโลกไม่เคยเห็นมาก่อน นั่นก็คือขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกความเร็วเหนือเสียง 1 กิโลเมตรต่อ 2 วินาที ไม่มีอาวุธชิ้นใดๆ ในโลกนี้สามารถยิงสกัดได้ และยังครอบครองอาวุธนิวเคลียร์มากที่สุดในโลกอีกด้วย อันดับที่ 3 กองทัพอินเดีย อินเดียมีประชากรมากที่สุดในโลก 1,400 ล้านกว่าคน อันดับกองทัพอยู่ที่อันดับ 4 ของโลกนะครับ อินเดียมีทหารมากถึง1ล้าน3แสนนาย อินเดียเป็นประเทศที่เป็นกลางไม่เข้าข้างฝ่ายใด ทั่วโลกจับตามองกับการเดินสวนสนามครั้งยิ่งใหญ่ แต่งานนี้ดันไปโฟกัสผิดจุด ไม่ได้มองในรูปแบบการเดินขบวน ไม่ได้มองแสนยานุภาพด้านกองทัพอาวุธยุทโธปกรณ์ที่นำออกมาโชว์อีกมากมาย แต่งานนี้ไปโฟกัสในรูปแบบของการโชว์กายกรรมผาดโผนที่ทำเอาชาวโลกถึงกับยกนิ้วให้เป็นอันดับหนึ่งของการโชว์ความสามารถที่ดีที่สุด และแปลกแหวกแนวที่สุดในโลก แต่นี่ยังไม่ใช่ที่สุด เพราะที่สุดของที่สุดคือ อันดับที่ 2 กองทัพไทยมาในรูปแบบเชือดนิ่มๆ หนึ่งเดียวในอาเซียน เฉือนชนะคะแนนอินโดนีเซียไปแบบฉิวเฉียดแซงโค้งสุดท้ายเข้าชิงอันดับโลก มาในรูปแบบการเดินขบวนที่สง่างามที่สุด และสวยงามที่สุดกับการสวนสนามทหารรักษาพระองค์ ทั่วโลกให้การยอมรับ Thailand of the King หนึ่งเดียวในอาเซียน ที่จัดทัพขบวนสวนสนามที่น่าเกรงขามที่สุด จนชาวโลกยกนิ้วให้เป็นอันดับที่ 2 ของโลกในการเดินสวนสนามที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก อันดับที่ 1 กองทัพจีน จีนถือเป็นพี่ใหญ่ในภูมิภาคนี้เลยก็ว่าได้ ด้วยจำนวนประชากรมากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของโลกรองจากอินเดียนะครับ จีนยังคงครองแชมป์อันดับที่ 1 ของโลกในการเดินสวนสนามในวันชาติของจีน ไม่ว่าจะผ่านมากี่รุ่น กี่ยุคกี่สมัย การสวนสนามของจีนมีทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย ขีปนาวุธพิสัยใกล้พิสัยไกลที่จีนนำออกมาแสดงแสนยานุภาพในวันชาติ และยังมีอาวุธชนิดอื่นๆอีกมากมาย และที่สำคัญ จีนยังมีหัวรบนิวเคลียร์มากกว่า 1,000 ลูก นอกจากนี้ยังมีกองกำลังทหารที่แข็งแกร่งห้าวหาญทั้งหญิงและชายที่มาร่วมในการเดินสวนสนามในวันชาติของจีนทุกปี จีนยังคงครองแชมป์อันดับต้นๆของโลก หลายประเทศยกให้เป็นเบอร์หนึ่งกับการเดินสวนสนามที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก
ວ້າວ ເປັນຈັ່ງໃດກັນແດ່ທຸกคน หลังจากที่ว่าได้เบิ่งคลิปวิดีโอแต่ต้นจนจบนำ สาวเกษแก้วก็มี 5 อันดับเนาะ ห้าประเทศห้าชาตินั่นเองทุกคน ที่ว่าการเดินสวนสนามในรูปแบบสวยๆ งามๆ แล้วก็ขีปนาวุธ ศักยภาพ ความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่ง แบบทุกคนเนาะ มีเกาหลี รัสเซีย อินเดีย แล้วก็ไทย จีนเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าตัวท็อปก็คือประเทศไทยทุกคนเนาะ มาในรูปแบบชุดไทย นิ่มๆ ในแบบซิวเสียนสุดๆ อย่างสง่างามแฮงเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งแบบสวยงามที่สุด การเดินสวนสนามทหารรักษาพระองค์ไทยแลนด์ทุกคนเนาะ หนึ่งเดียวในอาเซียน ที่ว่าเดินขบวนที่น่าเกรงขามที่สุดในโลก ยกให้เป็นอันดับที่ 2 ของโลกในการเดินสวนสนามที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยทุกคน โอ้โห ສຸດຍອດແຮງທຸກຄົນເນາະ ເປັນຕົວທັອບເລີຍກໍວ່າໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສຳລັບເນາະທຸກຄົນ ໄທຈະເປັນທີ່ແບບຊຸດນິ້ມໆ ສວຍໆ ງາມໆ ຫຼູໆ ແບບແຂງແກ່ງ ແຂງແກ່ງຫັ້ນນະທຸກຄົນເນາະ. ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເອົາລະເນາະທຸກຄົນ ຄລິບວິດີໂອນີ້ເນາະ ກໍເປັນພາບທີ່ບັນຍາກາດສາວເກດແກ້ວເອົາມານຳສະເໜີ ເປັນພາບທີ່ວ່າການເດີນສວນສະໜາມໄທຕິດອັນດັບທັອບໆຂອງໂລກໃນອາຊຽນເລີຍກໍວ່າໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຖ້າວ່າຄຳໃດທີ່ວ່າສາວເກດແກ້ວເວົ້າຜິດພາດປະການໃດ ກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພໃນພີ່ໆ FC ທຸກຄົນ ຫຼືວ່າທຸກຄົນທີ່ວ່າຄຳເວົ້າອາດຈະບໍ່ຖືກບໍ່ປ້ອງ ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆທຸກຄົນ. ເອົາລະເນາະ ຄລິບວິດີໂອນີ້ສາວເກດແກ້ວກໍຈະໄດ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເນາະ. ຂອບໃຈພີ່ໆ FC ທຸກຄົນທີ່ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມ. ຝາກເປັນກຳລັງໃຈ ກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ແລະ ກົດແຊ ເພື່ອບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັບສາວເກດແກ້ວເຮັດຄລິບໃໝ່ໆນະ.